กิเลสในใจสามตัวหลัก ความโลภ ความโกรธ และความหลง ที่ซ่อนเร้นอำพรางในใจเรา พบกับ พิษร้ายแห่ง ความโลภ ความโกรธ ความหลง พิษร้ายแห่งความโลภคืออะไรหรือ ความโลภก็คือการตั้งตนเป็นศูนย์กลาง เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ กอบโกยความรัก ความเข้าใจ กอบโกยวัตถุเงินทอง ลาภ สรรเสริญ เกินความจำเป็น มีหนึ่งต้องการ10มีร้อยต้องการพัน มีแสนต้องการล้าน มีเท่าไหร่ไม่รู้จักพอ ต้องปล้น ฆ่า แย่งชิงตลอดเวลา เหล่านี้คือความโลภ ซึ่งเป็นพิษภัยกัดกินชีวิตตนเอง คนจนก็โลภได้ คนรวยก็โลภได้ ความโลภ ไม่ขึ้นอยู่กับจนหรือรวย ความโลภคือหลุมกว้างอันใหญ่ ถมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม พิษร้ายแห่งความโกรธคืออะไรหรือ ความโกรธคือการตั้งตนเป็นศูนย์กลาง เพื่อทำลายล้างผู้อื่น บีบเขาให้เล็กลงด้วยการโอ้อวด ปลดปล่อยถ้อยคำอันรุนแรง เพื่อขู่เข็น เพื่อขยับขยายอัตตาตนเองให้กว้างใหญ่คับฟ้า ในนามของความถูกต้อง จงฟังคำกู ในนามของความดีงาม จงฟังคำกู ในนามของเหตุและผล ในแบบของกู เหล่านี้คือพิษภัยร้ายแห่งความโกรธ ที่มาในนามของความชอบธรรมต่างๆ จงตระหนักให้ดีว่า กิเลสแห่งความโกรธนี้ สรรหาเหตุผลเพื่อให้มันครอบครองจิตใจของเรา ได้เสมอ และ พิษร้ายแห่งความหลงคืออะไรหรือ ความหลงก็คือ การไม่รู้ในความธรรมดาของโลก เช่น คนเรา เกิดมาแล้วต้องแก่ เจ็บ ตาย คนเราเกิดมาแล้วต้องพบผ่านสิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆ สิ่งสมหวัง สิ่งผิดหวัง ต้องพบเจอผู้ที่เราพอใจ ไม่พอใจ พบเจอผู้ที่เราชื่นชม นินทา ด่าทอ บางรายเจอกับความเหนื่อยยาก จากการประกอบการงานเลี้ยงชีพ มีคนรัก มีคนเกลียด มีคนชัง บางครั้งถูกต้อง บางครั้งผิดพลาด มีพบ มีพราก มีจาก มีลา รวมความแล้ว ความหลงคือ ความไม่รู้ธรรมชาติของชีวิต เมื่อไม่รู้ธรรมชาติของชีวิตแล้ว จิตใจจึงเข้ายึดครองชีวิตด้วยความรู้สึกว่า ตัวฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ ตัดขาดตนเองจากเพื่อนมนุษย์ เหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการเบียดเบียนตนเองและการเบียดเบียนผู้อื่น ความหลงนี้ช่างยิ่งใหญ่มาก หลงอะไรจะหนักหนาเท่ากับหลงชีวิตเป็นไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นการรู้จักตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ การรู้จักตนเองว่าไม่มีตนเอง เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง กิเลสในใจมี3ตัวหลักก็คือ ความโลภ ความโกรธ และความหลง ซึ่งเป็นอวิชชา3ตัวที่หมุนเวียนมาสิงสู่กับชีวิตเรา พบกับพิษร้ายแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง พิษร้ายแห่งความโลภคืออะไรหรือ ความโลภมันก็คือ การตั้งตนเป็นศูนย์กลาง เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ กอบโกยความรัก กอบโกยความเข้าใจ กอบโกยวัตถุ กอบโกยเงินทอง รวมถึงกอบโกยลาภสรรเสริญที่เกินความจำเป็น มีหนึ่งต้องการ10มีร้อยต้องการพัน มีแสนต้องการล้าน มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ต้องปล้น ต้องฆ่า ต้องมีการแย่งชิงตลอดเวลา เหล่านี้ก็คือความโลภ ซึ่งเป็นพิษภัยกัดกินชีวิตของตนเอง คนจนก็มีความโลภได้ คนรวยก็โลภได้ ความโลภนั้นไม่ขึ้นอยู่กับความจนหรือความรวย ความโลภคือหลุมอันกว้างใหญ่ ที่ถมเท่าไรเท่าไรก็ไม่เคยเต็ม พิษร้ายแห่งความโกรธคืออะไรหรือ ความโกรธก็คือ การที่ตั้งตนเป็นศูนย์กลาง เพื่อที่จะทำลายล้างผู้อื่น ความโกรธจะบีบเขาให้เล็กลง ด้วยการโอ้อวด ด้วยการปลดปล่อยถ้อยคำอันรุนแรง เพื่อขู่เข็น เพื่อขยับขยายอัตตาตนเองให้กว้างใหญ่คับฟ้า ในนามของความถูกต้องจงฟังคำกู ในนามของความดีงามจงฟังคำกู ในนามของเหตุและผล ก็เป็นในแบบของกู ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือพิษภัยแห่งความโกรธ พิษร้ายแห่งความโกรธที่มาในความชอบธรรมต่างๆ ให้เราจงตระหนักให้ดีว่า กิเลสแห่งความโกรธนี้ สรรหาเหตุผลต่างๆ เพื่อให้มันครอบครองจิตใจของเราได้เสมอ และพิษร้ายแห่งความหลงคืออะไรหรือ ความหลงก็คือ การไม่รู้ในความธรรมดาธรรมดาของโลก เช่น คนเรานั้นเมื่อเกิดมาแล้ว ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย คนเราเกิดมาแล้ว ต้องพบผ่านสิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆ สิ่งสมหวัง สิ่งผิดหวัง ได้พบเจอกับผู้ที่เราพอใจ ไม่พอใจ ได้พบเจอผู้ชื่นชม ผู้นินทา ผู้ด่าทอ บางรายเจอกับความเหนื่อยยากจากการประกอบการงานเลี้ยงชีพ มีคนรัก มีคนเกลียด มีคนชัง บางครั้งถูกต้อง บางครั้งผิดพลาด มีพบ มีพราก มีจาก มีลา รวมความแล้ว ความหลงก็คือ ความไม่รู้ธรรมชาติของชีวิต เมื่อไม่รู้ธรรมชาติของชีวิตแล้ว จิตใจจึงเข้ายึดครองชีวิต ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองนั้นคือผู้ยิ่งใหญ่ ตัดขาดตนเองจากเพื่อนมนุษย์ เหล่านี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความหลงนี้ช่างยิ่งใหญ่มากมาย หลงอะไรจะหนักหนาเท่ากับหลงชีวิตเป็นไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น การรู้จักตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การรู้จักตนเองว่าไม่มีตนเอง การรู้จักตนเองว่าไม่มีตนเอง สุดท้าย พิษร้ายแห่งความโกรธ ความโลภ ความหลง ให้เรากลับมามองที่ใจของเรา เรากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วความคิดของเรานี้นำไปสู่ความรู้สึกแบบใด นำไปสู่คำพูดแบบใด และนำไปสู่การกระทำแบบใด ให้เรารู้สึกใจของเราตนเองให้ดีๆ นิ่งๆไว้ ใจเย็นๆ พูดให้น้อยลงอีกนิด แล้วเราจะเห็นการทำงานของใจเรา เราจะเห็นพิษร้าย ความโลภ ความโกรธ และความหลงที่ปะปนในใจของเรา ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆดำเนินชีวิตเราด้วยใจที่โล่ง โปร่ง เบา สบาย นั่นก็คือใจที่สะอาดที่สามารถมาลบล้างพิษร้ายแห่งความโลภ ความโกรธ และความหลงได้ ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ